สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขทุกคนครับโอ้ คุณนะครับ เลิกแล้วเด้บัดที่นี่เลิกแล้วเลิกแล้ว
ถ่ายรูปกับพี่หน่อยเร็ว
ครับ นี่ ระวังรถนะครับโอ
ระวังรถเห้ยียบดากนะลูก
เอารถเหยียบดากสิ ครับ ฝรั่งน้อย อันนี้รถบอสอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่
ไปไหนเนี่ยวันนี้ไปนู่นเลยเหรอระยองเลย
ไปนู่นเลยครับระยองเลยครับยิ่งตรงระยองเลย
หรือหรือจะไปไปกับบุรีรัมย์กับเรา
โอ้ยบ่ไหว
เสดิร์ดแบนอยู่บุรีรัมย์เลย
บ่ไหวครับเอาทางนี้ก่อนครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่เสด็จแบนนะครับ นี่ วุ่นวายจังหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> นี่เด็ดตีพร้อม
ได้ค่าขนมกลับบ้านนี่ต่างหากเอาไปถ่ายเอาไปถ่ายเอาไปถ่ายกัน
มากับพี่เขา
ค่าเกลือ
ครับ
ลองรถตำนะครับ
นั่น โอเค ครับ น้องไดมอนด์ลิที่ไก่ครับผมโอ้อันนี้บอสครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วครับไปเจอกันตอนเย็นอยู่ที่นู่นแหละครับ ระยอง อันนี้หนูจะกลับเลยเหรอลูก อ๋อครับผม
ต้องไปเรียนค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่อีสาน
ค่ะ
พี่ปอมแปมเปลี่ยนโทรศัพท์เหรอ
โซเฟียมานี่ก่อนลูก
รถสีตำ
นี่ นี่ ฝรั่งหน่อย
เดินทางปลอดภัยนะเด็ก
เสริมเด็กคนนี้นะ
โอ้ยคนนี้เขาได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เดินทางปลอดภัยครับ
ใน
แล้วว่ามีโทรศัพท์เพื่ออะไรเครื่องเดียว
โอเคเดินทางปลอดภัยค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะเดี๋ยวรถตำ
ครับเจอกันครับ
เออเดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวรถตำนะ
เดี๋ยวรถต่ำอวย
อันนี้รถใครอ่ะรถสามรถ เราส่งบอสเฮา เราไปส่งบอสกันนะครับ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับบอส
โอ้ศิลปินสาวหน่อยลำเพลินโชว์
ฝากฮ๊อดดี้ลำเพลินโชว์ด้วยนะครับผม
ลำเพลินลำเพลิน
เล่นทำข่าวค่ะ
วันเด่นล่ำ
นี่นี่นี่หัวหน้าหัวหน้ามือเจ้านี่หัวหน้ามือเจ้า
นี่สวัสดีครับโอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เฮียฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา
บอกเฮียแล้วว่านี่พี่ฮ๊อดดี้เดี๋ยวให้ไปเผื่อไปดูหมอลำ
โอเคไหมฮะ
ออกงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล
โอเค โอเคมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
พระเอกคนต่อไป
ใช่
เฮียหน่อยครับ คนนี้
มันมากกว่า มันมากกว่าคำว่าพระเอกคือต้องดูแลทีมงานดูแลน้องๆเนี่ยดูแลน้องๆบริวารทีมงานที่เป็นเพราะว่าคือเราจะอาศัย generation ใหม่
ใช่
กับวงนี้
ใช่
อ่าสแมนคือเถาของมั่วที่แมนฮ๊อดดี้ บ่ได้เถาเลยคืออายุ
อาวุโสอาวุโส
อ่า
เป็นผู้มีประสบการณ์แล้ว
ใช่ถามว่าดีกรีด้วยความพระเอกเก่า แล้วก็ไม่ได้แก่บ่ได้หยังยังยังทำงานได้เหมือนเดิมยังอยู่บนเวทียังมีออร่าอ่าคือแม่ล่ำเป็นพ่อพญาหรือเป็นหยังสิหรือเป็นอ้ายเป็นหยังก็ต้องแบบคืออายุประมาณนี้
ไม่ให้เกินนี้
อ่าบ่ให้เกินนี้บ่ให้เกินนี้สรุนใหญ่แบบพอยังหยุดพออาทิตย์
โอ้
ยังสิที่มีเป็นพ่อพญาเป็นอย่างนี้นี่ก็คือให้เป็นอยู่นี่
อยู่อยู่วงใหญ่ครับ
แมนอยู่ว่าไงแต่นี่ก็เข้ามาสมมติว่าเป็นพ่อพญาเป็นหยังคือเล่นตำแหน่งพ่อพญาจริงๆอ่าก็ต้องเป็นแบบนี้นี่คือสูงสุดที่ตรงนั้นที่คิดไว้นะและอย่างนั้นคือเป็น generation ใหม่เลยอ่าเป็น generation แล้วก็ให้ดูแลน้องๆนี่
ครับผม
อันนี้อ่านอ่านภาพไว้แล้วอ่าอนาคตแล้วก็อาจจะเป็นมือซ้ายมือขวาของ
ไว้ใจ
เนี่ยของเฮียหน่อย เพราะว่าคือด้วยผ่านการันตีของผมแล้วนะ
สบายใจได้
อ่าเนี่ยอย่างนี้คือนิสัยผ่าน
อ๋ออันนี้เรารู้อยู่แล้ว
บุคลิกบุคลิกนี่หมด
อันนี้เขาบอกว่าจะไปเป็นนางเอกหรือเป็นตลกเขาบอก
เขาเป็นตลก
นี่ครับน้องมีความสามารถครับ
ใช่ถูกต้อง ถ้าผ่านหน้าเฮียหอยกับบอสบอสบอสโจไม่ผิดหวัง
สบายใจได้
ทุกอย่างที่บอสโจเอาไปลง
ไปไปเฮา
ได้ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
เจอกันที่ร้าน
สวัสดีครับเฮียครับ
เจอกันที่ร้านครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเฮาพี่น้องเฮาอาลาเฮา
ต้องเป็นมือปืนป่ะพี่
ตลกสาวอาลาเฮาตลกสาวดาวรุ่ง
อันนี้พระเอกครับอันนี้นางเอก
เขาว่าเขาว่าให้รับบทยังก่อน
ตลกสาวดาวรุ่งโอ้โหแมนโอ้โหแมนพ่อพญาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้พระเอก อันนี้พระเอก
ไปดูแลน้อง
อันนี้ตลก
ไอ้แล้วหูแล้วคนจะล่ำเรื่องแก้วน้ำมาแท้
ตลกตลกสาวดาวรุ่งมาเฮา
ดาวรุ่ง
ไปเฮาเฮาก็ได้ส่ง
ตั้งแต่ได้ฟังแถลงข่าวเพราะท่านได้ถามข่าวกันเลย
กา
ว่าเป็นจังไรมีความรู้สึกเป็นยังไง
ผมก็ยังงันตื่นเต้นอยู่ครับตลกครับ
โอ้ยังตื่นเต้น
ตื่นเต้นจนห่อนเลยเนาะ
ตื่นเต้นจนว่าหอนจะได้คนขวางว่า
ได้รับความไว้วางใจ
ถือว่าถือว่าบอดสอดแล้วก็เฮียบนในข้อไว้วางใจครับ
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหงแดงครับ
เฮ็ดหน้าที่ให้เต็มที่คือว่าแล้วครับ
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
จะเป็นแบบว่า ซ้ำอีกสาขาหนึ่งของสาวน้อยเพชรแพงนั่นแหละ
แม่
บ่ได้บ่ได้อิหยังแค่ลดขนาดลงมาแล้วก็ค่าจ้าง
ต้องทำได้แน่
ลดลงมาสำหรับพี่น้องที่เพิ่นบ่บ่ได้มี
อาจจะต้อง
ทุนสูง
เจ็ดเดือนน่าจะ
ใจเจ้าภาพเนาะทุนน้อย
อีกอย่างหนึ่งมาจ้างวงใหญ่เราติดงานจังซี่นะครับสามารถเอาสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ได้เสด็จคือกัน
เสด็จด้วยกัน ดีใจเนาะสำหรับพระเอกฮ๊อดดี้นะครับ
กันสมมุติ
ฤดูกาลหน้าใช่ไหม
ดีใจครับกับพระเอกฮ๊อดดี้แหละครับแล้วก็ตลกสาว
เอา
ลองจินตนาการนุจินตนาการไหมพี่หนูว่าข้างนอกล่ำใจกันบดสู
เอาเอาไปนั่งไปไปยืนคู่กัน
ก็จิมวนเนาะ
มันแล้วหือกันหัวบ่ได้แล้วที่จังได๋ล่ะ แต่สิว่าเออบดสู
นั่นล่ะหนามันจะมวนหนามันจะมวน
หลายคิดว่าสิได้ล่ำเรียนเกี่ยวน้ำมาปะ
เจ้าหน้ามาบ่
คิดว่าซื่อ
บอกคันคันว่าพูดถึงในลำเรื่องอีหลีมันก็ต้องตั้งใจ
แมนครับ เวลาอยู่
อยู่
อยู่หน้ากล้องเขาเฮ็ดคอนเทนต์กันกันม่วนบ่นัวหัวม่วนกับเรื่องปกติครับ แต่ว่าเวลาขึ้นเวทีแล้วออกไปก็คือหน้าที่ก็คือหน้าที่ครับเป็นเต็มที่ครับ
ๆลอยหัวคือเก่านั่นล่ะ
เอาเขาก็หันมายิ้มเอาตัวเนาะ แม่นบ่หันเขาอยากหัวก็หันหนีมายิ้มเอาตัวเนาะ
น้ำตาตั้งไหลสักหัวก็บ่ไหว
ยิ้มแล้วก็หันกลับขึ้นมาเบเบต่อตัวเนาะ
บ่ว่าดี
แม่นครับ
นี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ยังไงลูก
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกก็ดัน ก็ยังแบบว่าย่านย่านเออเออเออบ่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวหนูหนูเริ่มเออเออแล้ว
แต่เออบ่ได้
ไอ้ลองเห็นมึงดู
อ๋อก็บ่ได้เออตลอดดอกแม่นมากก็ได้เนาะฮือ
หนูเริ่ม
เออเป็นจังหวะอยู่เนาะ
ครับผม
เนี่ยครับพระเอกดาวรุ่งพบกับตลกสาวดาวรุ่ง
ไปน้ำกันอ่อนหลอดครับ
ดีเดี๋ยวก็รอแต่ว่า
เป็นบ่ครับ ครับผม
ปีหน้าปีหน้าปะฤดูกาลหน้าปะ
ฤดูกาลหน้าเลยครับ เปิดวงตามที่บอสเพิ่นแจ้งไว้กับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ สามสิบเอ็ด สิงหาก็คือเปิดวง
แล้วก็ซ้อมเนาะ
ซ้อมนี่แหละครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหม
ใช่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมวนซืนโฮเซลเสด็จเสดอ
เสด็จเสดอสวดอย่างเดียว
ตรวจอย่างเดียวครับ
อย่างเดียว
ฝากติดตามนะครับพี่น้องครับ
พี่ลามันบ่
ละมามาละติ
มันเลย
มาแล้วดิ
ครับผม
ให้เบอร์
หารสองครับพี่น้องครับ
อ่านสองจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาห้องวงเดียวกันไหม
วงเดียวกัน
เออ
หารสามมันก็พอนะ
อ่ะ
ปาด
พ่ออยู่ของให้เนี่ย
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮอตกะล่าพี่น้องเพียรสำนีครับขออนุญาตเอาโทรศัพท์เอาเลขบัญชีให้น้องปอมแปม
บ่ค่ะบ่ค่ะ
เอาพี่วางสัตว์
เพิ่นไม่ได้บอกว่าให้แบ่งกันค่ะ
เอาผมไม่ได้บอกแต่ว่ามันเป็นนั่นมันเป็นกฎแม่มันเป็นกฎ
กดอีหยังที่บอโจบ่
กดไอ้ตั้งขึ้นเมื่อกี้นี่
ทันได้เขียนอยู่
ว่าไอ้ตั้งขึ้นเมื่อกี้นี่ไหม
ติดร่วมบ่ติด
แม่นวางเพิ่นโอนติ้งเมื่อกี้นี่ ตั้งปุ๊บทันทีเลยล่ะ
เยลาโอนขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอหลาน
เรียกว่าทิปรวม
ครับ
เอามายังมาหันคือไม่เห็น
แปมครับ
พอได้ยินว่าติ๊บรวมคนเลยยังไหม
บ๊ายบายค่ะ
โอนปั๊บเลย
พอดียินว่าติ๊บร่วมกันเลยยัง
โอนโอนปั๊บโอนปั๊บเข้าแบงปุ๊บเลยดิ
ป้าป๋าช่วยหลานแน่
วงเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวครับ
อันไหนครับผม
ป้าป๋าเป็นลุ่มหลาน
เพิ่นบ่
ติ้งเขามากันปุ๊บเป็นติ๊บรวมแล้วทันที
ตัวโตอยู่ว่องไหนสาวน้อยบ่สาวสาวน้อยเป็นเพียงบ่
สาวน้อยครับ
อ่ะอันนี้เพิ่นเป็นสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ครับ
อันนี้สาวไปสองคนค่ะ
อันนี้มีแค่สองคนไปละ
พอกับไปประพัดโชว์ครับแบบเล็ก
ไปไปนะกัน
เพิ่น
ตอนนี้ครับ
ว่าเพิ่นเพิ่นเอาแต่อันวัยรุ่นไหม
เอาอันนี้ก็วัยรุ่นคือกัน
เพิ่นเอาแต่วัยรุ่นนี่ไหม
วัยรุ่นรุ่นสามสิบเลย
ไอ้มันบุหรี่
ไอ้ส่งให้เขาไหม
ไอ้ที่เขาด่าหลานสิป้าดนี่แหละค่ะพี่น้องคะ
เอาพี่น้อง
ใจไม่ได้หรอกค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ